สวัสดีครับวันนี้ช่อง tongpaitongma นะฮะก็ พาเพื่อนๆนะฮะวันนี้มากราบไหว้ขอพรนะฮะเป็นวัดสุดท้ายแล้วนะฮะวัดหนองนกไข่นะฮะ ก็อยู่ จังหวัดเป็นวัดสวยจังหวัดสมุทรสาครนะฮะครับผมวัดหนองนกไข่นี่เป็นเข้าสู่วัดสวย EP5 นะฮะครับครับ ครับครับก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราก็ ตอนนี้อยู่หน้าวัดแล้วยังไงเดี๋ยวเราก็ เข้าไปแผ่นภาพนะฮะ ในวัดนะฮะวัดหนองนกไข่นะฮะตอนนะฮะครับผมด้านหน้าของเราเนี่ยก็เป็นศาลากลางเปียนนะฮะของวัดหนองนกไข่สวยงามมากนะฮะครับผม ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งทางช่อง tongpaitongma เนี่ยฮะ ด้านทางเจ้าอาวาสเนี่ยเขาก็ได้ ทำอนุสาวรีย์นะฮะเกี่ยวกับองค์พระมหากษัตริย์นะฮะ ความเป็นมาของพระมหากษัตริย์นะฮะ สร้างอนุสาวรีย์นะฮะกับองค์พระมหากษัตริย์ที่มีประวัตินะฮะกับทางประเทศไทยนะฮะเป็นอนุสรณ์ไว้ให้กับชนรุ่นหลังนะฮะ ด้านหน้าของเราเนี่ยนะฮะก็เป็นท้าวสุรนารีนะฮะ ท่านท้าวสุรนารีเนี่ยนะฮะก็ คงมีความเชี่ยวชาญนะฮะทางด้านการขี่ม้านะฮะแล้วก็มีม้าตัวโปรดด้วย สีดำนะฮะส่วนใหญ่ก็จะพาลูกพาหลานนะฮะไปกราบไหว้ขอพรที่วัดสักแก้วนะฮะเป็นประจำเสมอนะฮะ ท่านอสัญกรรมเนี่ยวันเดือนเมษายน 2395 นะฮะเดือน 5 ปีชวดจศ12414นะฮะเสียอายุได้ 81 ปีนะฮะ ด้านหน้าของเราอีก เป็นอนุสาวรีย์นะฮะในหลวงรัชกาลที่ 9 นะฮะ ทรงพระราชสมภพวันจันทร์ที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2470 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะ ครับผมนะฮะแล้วก็เขาจะมีพระราชกรณียกิจของในหลวงร.9 เนี่ย ส่วนใหญ่ที่เราก็ คุ้นๆกันเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องความคิดเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะแล้วก็ ท่านเองเนี่ย ก็ได้สวรรคตนะฮะ ในหลวงร.9 ของเราเนี่ยวันที่ 13 ตุลา 2566 นะฮะ 2566 นะฮะที่ผ่านมานะฮะ ก็คือองค์ต่อไปเนี่ยก็เป็น ประวัติของรัชกาลที่ 5 ประสูติเมื่อวันอังคารที่ 20 กันยา 2396 นะฮะ แล้วก็ขึ้นครองราชย์วันที่ 1 ตุลา 2411 นะฮะตอนนั้นสิริอายุได้ 15 พรรษานะฮะ รัชกาลที่ 5 คงสวรรคตเมื่อวันอาทิตย์นะฮะ วันที่ 23 ตุลา 2453 นะฮะ 2453 นะฮะ ประวัติของรัชกาลที่ 5 เนี่ยเขาก็เกี่ยวกับเรื่องการเลิกทาสนะฮะครับผมเลิกทาสนะฮะครับผม ครับผม ด้านหน้าของเรานะฮะก็จะเป็น พระนเรศวรมหาราชเป็นกษัตริย์องค์ที่ 18 แห่งกรุงศรีอยุธยานะฮะพ.ศ. 2133 นะฮะ ได้ครองราชย์วันที่ 29 กรกฎาคม 2133 ถึง 2 วันที่ 25 เมษายน พ.ศ. 2148 นะฮะ รวมได้ 14 ปี 271 วันนะฮะ สวรรคต 25 เมษายน 2148 นะฮะ 49 พรรษานะฮะ สวรรคตที่อาณาจักรล้านนานะฮะครับผม พระนเรศวรมหาราชนะฮะแล้วก็ด้านซ้ายของเราเนี่ย ก็เป็นพี่สาวของพระนเรศวรมหาราชนะฮะก็เป็นพระสุวรรณกัญญานะฮะท่านเกิดเมื่อพ.ศ. 2095 นะฮะพระราชวังจันทร์นะฮะที่พิษณุโลกนะฮะครับผมนะฮะแล้วก็สิ้นพระชน ราวปีพ.ศ. 2135 นะฮะครับผมพ.ศ. 2135 นะฮะ คนต่อมาเนี่ยด้านฝาก็เป็นเอกาทศรสนะฮะครับผมนะฮะแล้วด้านหน้าของเราเนี่ยเป็นนะฮะ พระนารายณ์มหาราชนะฮะ พระราชสมภพวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2175 นะฮะสวรรคตวันที่ 11 กรกฎาคม พ.ศ. 2231 นะฮะ56 พรรษาที่เมืองลพบุรีนะฮะ เป็นพระราชองค์ปราสาททององค์สุดท้ายนะฮะและเป็นมหากษัตริย์รัชกาลที่ 27 แห่งกรุงศรีอยุธยาและองค์สุดท้ายของราชวงศ์ปราสาททอง นะฮะครับผม และด้านหน้าของเราเนี่ยก็เป็นหลวงพ่อ เป็นพ่อขุนรามคำแหงฮะนะฮะพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงเป็นกษัตริย์นะฮะ ที่มีปรีชาความสามารถทางด้านการศึกษาและสงครามนะฮะ ก็สมภพนะฮะก็ไม่ปรากฏนะฮะสมภพที่อาณาจักรสุโขทัยนะฮะราชวงศ์พระร่วงนะฮะสวรรคตก็พ.ศ. 1841 นะฮะ ที่สุโขทัยนะฮะครับผมครับ ด้านหน้าของเราเนี่ยก็เป็นพระยาแมงลายเป็นกษัตริย์รัชกาลที่ 25 แห่งฮีรันนครนะฮะเงินยางชาวลาวเสด็จสวยราชพ.ศ. 1802 นะฮะ พระราชสมภพพ.ศ. 1781 นะฮะอำเภอเชียงแสนนะฮะแล้วก็สวรรคตนี่พ.ศ. 1860 นะฮะครับผม ครับครองราชย์ได้ 49 ปีนะฮะ ท่านก็ได้ครองราชย์49 ปีนะฮะครับผม พระยาแมงรายนะฮะมหาราชนะฮะ ท่านก็มีความสามารถนะฮะครับผมมีความสามารถ มากนะฮะในเรื่องการรบนะฮะครับผม ด้านหน้าของเราเนี่ยนะฮะก็เป็นพระสุริโยไทยนะฮะเป็นพระอัครมเหสีแห่งกรุงศรีอยุธยา นะฮะ เป็นพระ มหา อัครมเหสีนะฮะของพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยานะฮะเป็นอัครมเหสีผู้เสียสละนะฮะประชาชน ชีพเพื่อปกป้องนะฮะพระราชสวามีนะฮะใน สงครามพระเจ้าตะเบงชวตี้นะฮะในปีพ.ศ. 2092 นะจึงได้ยกย่องว่าเป็นวีรสตรีนะฮะครับผม สวรรคตวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2091 นะฮะ สามีก็เป็นสมเด็จพระมหาจักรพรรดินะฮะ พระราชวงศ์สุวรรณภูมินะฮะครับผมนะฮะครับผมก็เป็นวีรสตรีนะฮะที่ ประเทศคนไทยทุกคนนะฮะก็นับถือท่านนะฮะเป็นอัครมเหสีแห่งกรุงศรีอยุธยานะฮะ พระ สิริโยไทยนะฮะครับผมนะฮะเราก็กราบไหว้ขอพรนะฮะ พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์นะฮะที่ทำอนุสาวรีย์นะฮะใน ของวัดหนองนกไข่เนี่ยทางเจ้าอาวาสนะฮะเขาก็ทำอนุสาวรีย์ไว้นะฮะ เพื่อที่จะให้คนรุ่นหลังเนี่ย ได้รู้ว่า พระมหากษัตริย์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะครับผม ตอนนี้ทางช่อง tongpaitongma เนี่ยเราก็จะมาพูดถึง วัดหนองนกไข่นะฮะเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายนะฮะตั้งอยู่ตำบลหนองนกไข่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะฮะ วัดนี้มีพื้นที่เนื้อที่ทั้งหมด23ไร่นะฮะ ธรณีสงฆ์เนี่ยจำนวน4แปลง พื้นที่22ไร่5งาน7ตารางวานะครับครับ วัดหนองนกไข่เนี่ยสร้างเมื่อวันที่24ตุลาพ.ศ. 2505นะฮะ ก็โดยมีนายแก้วและนางตองนะฮะตีจินดาเป็นผู้บริจาคที่ดิน จำนวน23ไร่ และมีนายพยอมหลานชายนายแก้วก็เป็นผู้ดำเนินการอนุญาตสร้างวัดและตั้งวัดเดิมที่ตั้งตำบลหนองนกไข่ มีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นหนองน้ำนะฮะแล้วก็มีนกต่างๆมาหากินล่าสายอยู่จนออกไข่ออกลูกออกหลานเป็นจำนวนมากนะฮะก็เลยจึงตั้งชื่อวัดว่าวัดหนองนกไข่นะฮะ ได้สอดคล้องกับภูมิประเทศธรรมชาติของท้องถิ่นนะฮะ วัดได้พระราชทานวิสงครามสีมาเมื่อวันที่14มีนาคมพ.ศ. 2510นะฮะและเขตวิสงครามสีมาฟ้าง40เมตรยาว80เมตร ด้านการศึกษาก็มีศูนย์อบรมเด็กนะฮะ ก่อนเกณฑ์ในวัดนะฮะเปิดสอนเมื่อพ.ศ. 2542นะฮะด้านหน้าของเราเนี่ยก็เป็นอุโบสถนะฮะ อุโบสถของวัดหนองนกไข่เนี่ยนะฮะฟาร์มฟ้างเนี่ยประมาณ 17.50 เมตรยาว 48 เมตรนะฮะอุโบสถหลังนี้สร้างเมื่อพ.ศ. 2511นะฮะอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กนะฮะครับผมแล้วก็หลังต่อมาเนี่ย ทางวัดเนี่ยเขาก็ เริ่มสร้างศาลากลางเปียนอะไรมาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็หลังเนี่ย ทางอุโบสถแห่งนี้เนี่ยออกเป็นสีชมพูเนี่ยนะฮะเขาก็มีการปฏิสังขรณ์นะฮะปรับปรุงนะฮะ ทางวัดเนี่ยเขาก็ปรับปรุงให้สีสันสวยงามขึ้นนะฮะครับผม ตอนนี้เราจะมาพูดถึงนะฮะความเป็นมาของวัดหนองไข่เนี่ยวัดหนองนกไข่เนี่ยนะฮะ ก็มีความเป็นมากับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะครับผม ทางวัดเนี่ยทางเจ้าวาดเนี่ยเขาก็เคยนอนแล้วก็นิมิตถึงนะฮะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยนะฮะก็ ว่าจะให้ ท่านเจ้าวาดเนี่ยสร้างอนุสาวรีย์นะฮะ สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยทางเจ้าอาวาสเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า ถ้าสร้างไปเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีเงินหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะในความฝันของนิมิตของท่านเจ้าวาดเนี่ยทางพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยก็ทรง บอกกับ ท่านเจ้าอาวาสนะฮะที่วัดหนองนกไข่เนี่ยบอกว่าท่านสร้างเถอะเดี๋ยวเงินมาเองล่ะอะไรเงี้ย นะฮะก็เลยวันใดวันหนึ่งนะฮะก็มีคนมากราบไหว้ขอพร ท่านพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะในวัดหนองนกไข่เนี่ยเยอะมากนะฮะแล้วก็ได้มีการ บนบานศาลกล่าวกับพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะได้ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเขาก็ เลยมาทำอนุสาวรีย์ต่างๆนะฮะที่ผ่านมานะฮะเป็นอนุสาวรีย์ของกษัตริย์แต่ละองค์นะฮะ ของว่าราชวงศ์สุโขทัยบ้างนะฮะแล้วก็ราชวงศ์ปราสาททองอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ราชวงศ์สุวรรณภูมินะฮะท่านเจ้าอาวาสเนี่ยก็หลังจากนั้นเนี่ยท่านเจ้าอาวาสเนี่ยเขาก็เลยนะฮะดำเนินการสร้างอนุสาวรีย์นะฮะเกี่ยวกับ ความเป็นมาของพระมหากษัตริย์ที่สำคัญในประเทศไทยนะฮะเผื่อให้ลูกหลานเนี่ยได้ศึกษาต่อนะฮะแล้วก็กราบไหว้ขอพรบูชาต่อไป นะฮะตอนนี้เราจะมาพูดถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ย สมเด็จพระเจ้าตากสินกรุงธนบุรีหรือสมเด็จพระบรมราชาที่ 4สมเด็จพระเจ้าตากสินมีนามเดิมว่าสินเป็นคนไทยเชื้อสายจีน เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ก่อตั้งอาณาจักรธนบุรีเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวนะฮะครองราชอาณาจักรธนบุรีเดิมพระองค์เป็นนายทหารใน รัชกาลสมเด็จพระนางสุริยาอมรินทร์ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2310นะฮะครับผม นะฮะได้อยู่ในอาณาจักรอยุธยานะฮะ ท่านได้เสียชีวิตเมื่อวันที่6 เมษายน 2325นะฮะ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะฮะก็หลังจากนั้นน่ะเดิมว่าสินนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมี ตอนที่พระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยได้ครองราชย์เนี่ยก็คือ วันที่6พฤศจิกายนพ.ศ. 2310นะฮะถึงวันที่6เมษายน 2325 14 ปี151วันนะฮะครับผม นะฮะแล้วก็ พระราชสมภพท่านนะฮะวันที่23มีนาพ.ศ. 2277ณกรุงศรีอยุธยานะฮะสวรรคตนะฮะวันที่6เมษายนพ.ศ. 2325นะฮะ48พรรษานะฮะแล้วก็ อัฐิเนี่ยก็บรรจุไว้นะฮะที่ ธนบุรีนะฮะครับผมนะฮะที่วัดอินนะฮะวัดอินทารารามวรวิหารนะฮะอยู่ ฝั่งธนบุรีนะฮะครับผมก็เป็นประวัติความเป็นมาของพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะครับผม ตอนนี้ทางช่อง tongpaitongma เนี่ยเข้าสู่ EP วัดสวยนะฮะเป็นวัดสุดท้ายแล้วใน EP 5 นะฮะครับผมนะฮะ เราตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆมากราบไหว้ขอพรนะฮะก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะมีศาลนะฮะพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะเราก็ได้กราบไหว้ขอพรนะฮะตอนนี้นะฮะเราก็ ไล่กราบไหว้ขอพร พระมหากษัตริย์แต่ละองค์ราชวงศ์สุโขทัยราชวงศ์สุพรรณภูมิ ราชวงศ์ปราสาททองนะฮะหลายพระองค์เลยนะฮะทางเจ้าวาดเนี่ยเขาก็ หลังๆมาเนี่ยเขาก็มีทุนนะเขาก็เลยสร้างนะฮะสร้างขึ้นมาให้ประชาชนรุ่นหลังเนี่ยได้มากราบไหว้ขอพรแล้วก็ได้รู้ประวัตินะฮะแต่ละกษัตริย์แต่ละพระองค์นะฮะครับผมนะฮะ ด้านหน้าของเราก็เป็นอุโบสถนะเป็นอุโบสถที่สวยงามมากทางวัดหนองนกไข่เนี่ยเขาก็ได้ปฏิสังขรณ์นะแล้วก็ซ่อมแซมนะทาสีใหม่นะฮะก็ดูทำให้เกิดความสวยงามนะฮะทางช่อง tongpaitongma ก็รู้ว่า ทางวัดหนองนกไข่เนี่ยได้ปฏิสังขรณ์ทาง อุโบสถนะฮะสวยงามมากก็เลยเข้าไปถ่ายทำนะฮะ คือด้านหน้าของเราเนี่ยก็เป็นวิหารของพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะแล้วก็ประวัติของท่านเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ทางช่อง tongpaitongma เนี่ยก็ได้พูดถึงประวัติของพระเจ้าตากสินมหาราชไปแล้วนะฮะครับผม ว่าท่านเกิดเมื่อไหร่แล้วก็ท่าน ได้ สวรรคตเมื่อไหร่นะฮะได้ขึ้นครองราชย์เมื่อไหร่นะฮะครับครับ ตอนนี้เราเข้าไปวิหารเนี่ยเราก็ต้องไปกราบไหว้ขอพรนะฮะ องค์พระเจ้าตากสินนะฮะมหาราชนะฮะครับผมนะฮะครับผมนะฮะ ท่านพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยนะฮะได้ครองราชย์เนี่ยวันที่ 6 พฤศจิกายน พศ 2310 ถึง 6 เมษายนนะพศ 2325 นะฮะ14 ปี 151 วันนะฮะ ท่านได้ครองราชย์นะฮะอยู่ในกรุง ธนบุรีนะฮะครับผมนะฮะ พระราชสมภพนะฮะท่านเนี่ยวันที่ 23 มีนาพศ 2277 นะฮะ พระราชสมภพแห่งกรุงศรีอยุธยานะฮะครับผมสวรรคตเนี่ย วันที่ 6 เมษายนพศ 2325 นะฮะ48 พรรษานะฮะ แล้วก็ ฝังพระศพนะฮะฝังพระศพที่วัดอินทารามวรวิหารนะฮะ อยู่ในเขตธนบุรีนี่เองนะฮะครับผม เพราะเดิมๆเนี่ยพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ย ก็ได้นะฮะ ได้คงเคยผ่านมาแถวนี้ฮะผ่านแถวยกทัพทางพม่านะฮะ เพื่อจะไปเดินทางไป จังหวัดสมุทรสงครามนะฮะเพราะว่า จะต้องมีการสู้รบกับพม่านะฮะการสู้รบกับพม่าเนี่ยก็ต้องเดินทางผ่านวัดนี้เนี่ยนะฮะครับผมนะฮะ ก็เลยทางวัดเนี่ย ก็เลยสร้างอนุสรณ์นะฮะของพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะ สวยงามมากนะฮะหลังจากนั้นเนี่ย ทางเจ้าวาดเนี่ยได้นิมิตกับพระเจ้าตากสินได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยทางพระเจ้าตากสินเนี่ยได้แจ้งกับท่านเจ้าวาดนะฮะ ให้ทำอนุสาวรีย์ท่านไว้นะฮะ แล้วทีนี้ทางเจ้าวาดเนี่ยเขาก็เลยนะฮะรวบรวม เงินทองนะฮะ คนที่มากราบไหว้ขอพรทางวัดเยอะๆนะฮะก็ก่อสร้างไปจนสำเร็จนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยทางเจ้าวาดเนี่ย ได้สร้างอนุสาวรีย์นะฮะของพระเจ้าตากสินมหาราชวิหารของพระเจ้าตากสินเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ยหลังจากนั้นประชาชนเนี่ยก็ได้เข้ามากราบไหว้ขอพรนะฮะ แล้วก็ได้บนบานศาลกล่าวกับพระเจ้าตากสินนะฮะแล้วก็ได้ ทางประชาชนแถวนั้นนะฮะเขาก็ได้มากราบไหว้ขอพรแล้วก็ประสบความสำเร็จนะฮะแล้วก็เขาก็เลยนำเงินนำทองมาเข้าวัดนะฮะแล้วก็ได้สร้าง อนุสาวรีย์ของท่านได้สำเร็จแล้วก็อนุสาวรีย์นะฮะ ขององค์พระมหากษัตริย์ในยุคราชวงศ์สุโขทัย ราชวงศ์ปราสาททองนะฮะแล้วก็ราชวงศ์สุวรรณภูมินะฮะทั้งหมดนะฮะแล้วก็องค์ท้าวสุรนารีด้วยนะฮะแล้วก็ ทุกพระองค์นะฮะทุกพระองค์นะฮะก็ได้กราบไหว้ขอพรนะฮะ ได้ ประสบความสำเร็จในการก่อสร้างทั้งหมดนะฮะการก่อสร้างของ องค์พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์นะฮะด้านหน้าของอยู่หน้าวัดเลยนะ ก็คิดว่าเสร็จป่าไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เองนะฮะ ทางวัดนะฮะวัดหนองนกไข่เนี่ยเขาเพิ่งจะทำเสร็จนะฮะ ทางช่อง tongpaitongma เนี่ยก็เลยต้องไป กราบไหว้ขอพรแล้วก็ทำคลิปขึ้นมาใหม่ให้กับเพื่อนๆนะฮะเป็นคลิปล่าสุดนะฮะ ตอนนี้ด้านหน้าของเราเนี่ยก็เป็นตำหนักนะฮะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะ ทรงพระดาบนะฮะทรงพระแสงดาบนะฮะเป็นอนุสาวรีย์นะฮะ ทางเจ้าอาวาสเนี่ยเขาก็ได้ ทำนะฮะอนุสาวรีย์ให้กับท่านนะฮะ เป็นอนุสรณ์นะฮะให้กับได้ลูกได้หลานนะฮะได้กราบไหว้ขอพรท่านพระเจ้าตากสินนะฮะก็ ท่านก็มีบุญคุณกับประเทศไทยนะฮะก็ได้สู้รบเพื่อประเทศชาติมายาวนานนะฮะครับผม นะฮะก็หลังจากนั้นมาเนี่ยทาง ก็ถือว่าเป็นจุดเช็คอินเลยนะของวัดนี้นะก็คือ พระตำหนักนะฮะของพระเจ้าตากสินมหาราชณแห่งนี้นะฮะ ก็มีคนมากราบไหว้ขอพรกันเยอะนะฮะแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จกันไปนะฮะแล้วก็ทาง คนที่มากราบไหว้ขอพรบนบานกับพระท่านพระเจ้าตากสินเนี่ยได้สำเร็จแล้วเนี่ย เขาก็เลยนำเงินนะฮะมาให้กับทางเจ้าวาดนะฮะเพื่อที่จะสร้างอนุสาวรีย์ต่อนะฮะกับ พระมหากษัตริย์นะฮะแห่งราชวงศ์ปราสาททองแล้วก็ราชวงศ์นะฮะ พระราชวงศ์อีกหลายพระวงศ์นะฮะครับผมนะฮะก็มีราชวงศ์จักรีด้วยปราสาททองด้วยสุโขทัยด้วยนะฮะครับผมแล้วก็สุวรรณภูมิด้วยนะฮะครับผมนะฮะ กษัตริย์ที่ผ่านมานะฮะที่เราพูดถึงประวัตินะฮะอยู่หน้าวัดเลยนะฮะ ทางวัด หนองนกไข่เนี่ยเขาก็ได้สร้างนะฮะขึ้นมานะฮะได้สร้างขึ้นมายังไงก็ทางช่อง tongpaitongma ไงก็ฝากคลิปนี้คลิปสุดท้ายด้วยนะฮะ EP 5 นะฮะวัดสวยจังหวัดสมุทรสาครนะฮะวัดหนองนกไข่นะฮะครับยังไงแล้วเนี่ยทางช่อง tongpaitongma เนี่ยเราก็ต้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะฮะ ก็เดินทางมาตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP 5 ยังไงก็ฝากให้กับเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจกับช่อง tongpaitongma ด้วยครับสวัสดีครับ แล้วเจอคลิปหน้านะฮะก็คิดว่าน่าจะเป็น จังหวัดนครปฐมหรือต่อนะฮะก็ไม่ทราบเดี๋ยวก็จะแจ้งให้กับเพื่อนๆได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
You whisper good morning so gently in my ear. I'm coming back to you, baby. I'll soon be there.